สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ วันนี้มีแรงบันดาลใจอยากจะรีวิวหนังสือ รัฐสยดสยองนะครับ รัฐสยดสยองจาก ศิลปวัฒนธรรมนะครับของมติชนนะครับ 11:44 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับวันพฤหัสบดี 26 มกราคม 2565 ครับ ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเรียกร้องสิทธิมนุษยชน จากการอดอาหารของน้องตะวันกับน้องแบม ที่ยอมอดอาหารอดน้ำ เพื่อจะแลกกับสิทธิขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ สิทธิในการแสดงออก เสรีภาพการแสดงออกนะครับรวมถึงสิทธิในการ ประกันตัวผู้ต้องหานะครับ ในคดีที่ เป็นโทษแรงๆนะครับ ทุนจีนสีเทา ตำรวจให้ประกันตัวนะ แต่ในขณะที่คดี ทางการเมืองไม่ให้ประกันตัว หมายความว่ายังไงนะครับ มาดูรัฐสยดสยองกันนะครับ วันนี้ผมขอจิบกาแฟไปด้วย หนังสือนี้เขียนโดยคุณภัทรนิษฐ์ สุขรังสรรค์นะครับ เขาบอกว่ารัฐสยดสยองนี่ เผยกลไกจัดการซากศพความโสโครก โรคระบาดและ ทัณฑ์ทรมานผ่านเงื้อมือผู้จัดการความ สยดสยองนะครับ มาดูหน้าหลังสยดสยองคือ กิริยานะครับขนกลัวขนพอง กลัวขนลุกขนพอง หนังสือเล่มนี้ราคา340 บาทนะครับ มีทั้งหมด326 หน้า เขาบอกว่าภาวะของความศิวิไลซ์ ที่รัฐสยามสร้างขึ้นใน ช่วงเวลาในการปฏิรูปประเทศนั้นมิได้ กำจัดความอารยะออกไปอย่างสิ้นเชิงทว่าปิดบังความรู้สึกอันน่าสะพรึงกลัว และความสะอิดสะเอียนเอาไว้ผ่านกลไกระบบ ความสยดสยองเขาว่า regime of honor horror นะครับ น่าจะออกเสียงนี้นะ ด้วยกลไกดังกล่าวความสยดสยองที่ เคยปรากฏขึ้นอย่างโจ่งแจ้งในยุคจารีตจึงดำรงอยู่ ภายในรัฐสมัยใหม่อย่างแยบยลโอ้โหตรงเป๊ะเลย ภาวะความศิวิไลซ์กลายเป็นเพียงข้ออ้าง ของรัฐในการควบคุม ราษฎรให้สยบและเชื่องต่อการปกครอง เล่มนี้สุดยอดมาก เราไปดูหน้าในกันหน่อยครับดูหน้าในกันนิดหนึ่ง หน้าในเขาพูดถึง ความสยดสยอง ความสยดสยอง ในระบบแห่งอารมณ์นะครับ ความสยดสยองในยุคจารีตของสังคมไทย ตั้งแต่สมัยตาสามดวงนะครับ แล้วก็ราชกิจจานุเบกษากับการบันทึกความสยดสยอง ในสมัยพระจุลจอมเกล้านะครับ บทที่3ขุน กะเลวราชขุนกะเลวราชอ๋อเขาว่าไง เป็นผู้จัดการความสยดสยองจากซากศพ เป็นการควบคุมสร้างศพ โดยชั้นนำยุคสยามจารีต ซากศพแห่งความโสโครกปฏิปักษ์ต่อความศิวิไล แห่งยุคสมัย แห่งการปฏิรูป การกำจัดความรู้สึกอุจาดผ่านขุนกะเลวราช บทที่4นะครับบทที่4นะครับแฟนรายการ กองตะเวนและกรมสุขาภิบาลผู้จัดการความสยดสยอง บนพื้นที่สาธารณะความโสโครกในพระนคร วันที่5โรงพยาบาลและผู้จัดการความสยดสยอง ผ่านทางการโสโครกโรคระบาดนะ อันที่6นี่น่าสนใจครับอันที่6นะครับแฟนรายการบทที่6อ่ะ สนามสถิตยุติธรรมสยามผู้ควบคุม ความสยดสยองจากการทรมานร่างกาย ความสยดสยองกับการลงทัณฑ์ในช่วงรัชกาลที่5ความกรุณาและปราณีการกำจัดความสยดสยอง จากการทรมานเรือนร่าง การสยดสยองความสยดสยองภายใต้ เงื้อมมือของสนามสถิตยุติธรรม สยาม การป้องกัน ความรู้สึกหวาดกลัวของราษฎร และการปราบปรามกฎของแผ่นดินบทที่7หน้า299นี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นระบบความสยดสยองในรัฐสยามยุคใหม่ โอ้อันนี้น่าติดตามอย่างยิ่ง ย้อนไปดูนะครับเผื่อเล่มนี้ ลองสนใจมาอ่านครับรัฐสยดสยองปัจจุบันก็คือ เอาไปขัง ใช้กฎหมาย ยัดข้อหาไว้ก่อน แสดงออกก็ไม่ได้ คุกคามอุ้มหาย ต่างๆที่เกิดขึ้นเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับ ในช่วงของ 16 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่รัฐประหาร 17 กัน โอ้ต้องมองไปก่อนนะนู่น 14 ตุลา 16 ก็เอา รถถังมาเข่นฆ่าประชาชน 6 ตุลา 19 นี่ก็เข่นฆ่าประชาชนอย่างแท้จริงพฤษภาธมิฬ 35 พฤษภาธมิฬ 53 ครับ รัฐสยดสยองเข่นฆ่าประชาชนกลางถนน ในกรุงเทพมหานครซึ่งเราเห็นประจักษ์กันอยู่แล้ว นี่คือรัฐสยดสยอง ของประเทศไทยนะครับเผื่อใครสนใจ หาเล่มนี้อ่านได้ครับรัฐสยดสยอง ของมติชนนะครับศิลปะวัฒนธรรม ครับผม ขอบคุณ ทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับสวัสดีครับ